ประเด็นเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารจุดจบสุคุนะนั้นง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับมันเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่เรามาพูดคุยกันดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยเรียกได้ว่านะครับการต่อสู้นะครับของราชาคำสาปอย่างสุคุนะนะครับที่พวกพระเอกนั้นนะครับต่างร่วมมือร่วมใจหรือนะครับได้ง่ายๆก็คือหมาหมู่นี่แหละในการพยายามจะรุมในตัวของสุคุนะนั้นนะครับมันก็ผ่านมา สี่สิบห้าสิบ ตอนเลยซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นมหากาพย์ความยิ่งใหญ่ที่ยาวนานเลยนะสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้แต่ประเด็นเลยก็คือนะครับไอ้มหากาพย์การต่อสู้ครั้งนี้ถึงแม้ว่ามันจะยาวนานแต่หลายคนนะครับก็จะมองว่านะครับโอ้โหการต่อสู้นี้จุดจบสุคุนะเนี่ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งโอ้โหถ้าดูจากตอนเนี่ยเชิงตัวเลขบอกเลยแหละครับว่าโอเคนะครับมันคงไม่ง่ายหรอก สี่สิบห้าสิบ ตอนแต่ถ้าเป็นเชิงประจักษ์นะครับผมบอกเลยว่าเอาจริงๆนะมันก็แอบง่ายจริงๆนะสำหรับการตายของสุคุนะแต่เราจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็มีประเด็นนี้นี่แหละที่อยากจะพูดคุยกันนะครับอ่ะก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าหากนับเชิงตัวเลขของตอนแล้วนะครับมันประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตอนคือมันเป็นจำนวนตอนที่เยอะมากๆเลยนะกับการต่อสู้เพื่อกำจัดนะครับในตัวของสุคุนะแต่ที่ผมพูดไปแหละครับว่าไอ้ตัวเลขมันดูเยอะก็จริงแต่หลักๆแล้วเรื่องการต่อสู้นั้นผมพูดเลยแหละครับว่าความโหดความเก่งความยิ่งใหญ่ของสุคุนะนะครับที่ถูกปูมาเนี่ยสี่สิบกว่าตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะพูดเลยว่าการตายของสุคุนะในครั้งนี้อ่ะหรือว่าความพ่ายแพ้ของสุคุนะในครั้งนี้เนี่ยผมว่านะครับมันก็แอบดูง่ายไปจริงๆนั่นแหละซึ่งผมต้องขอพูดก่อนว่าง่ายกับเร็วมันต่างกันนะเร็วก็คือเร็วเร็วก็คือสมมุติจำนวนตอนน้อยอ่ะสิบตอนอันนั้นคือเร็วอันนี้ สี่สิบห้าสิบ ตอนแน่นอนว่ามันไม่เร็วมันถือว่ายาวนานแล้วแต่ที่ง่ายเลยเนี่ยมันง่ายเกินไปนะครับกับสิ่งที่เขาปูมาเกี่ยวกับสุคุนะและประเด็นเลยก็คือนะครับไอตอนจบมหาเวทผนึกมาเนี่ยกับความพ่ายแพ้ของสุคุนะผมเข้าใจนะที่หลายคนจะมองว่ามันดูไม่พีคเลยนะครับหรือนะครับมันดูง่ายไปเป็นเพราะว่านะครับจุดพีคเนี่ยของตอนจบมหาเวทผนึกมารหรือนะครับความพ่ายแพ้ของสุคุนะนั้นเนี่ยมันดันไม่พีคไงในตอนนี้ความพีคทั้งหมดนั้นมันดันไปอยู่ในจุดเริ่มต้นคือตอนที่สุคุนะนั้นปะทะกับโกโจซาโตรุคือถ้าแบบให้ผมนั้นพูดง่ายๆเลยนะสมมตินะไอ้ศึกสงครามครั้งเนี่ยไอตอนสู้ตอนแรกเลยโกโจนั้นนะครับยังไม่ออกมาจากโกคุมงเคียวและเป็นการต่อสู้กันและตอนท้ายเนี่ยโกโจค่อยมาสู้กับสุคุนะนะครับแต่โกโจนั้นจะไม่ใช่เป็นคนที่เผด็จศึกในตัวของสุคุนะก็คือ loop เดิมเลยโกโจนั้นจะต้องเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปและยูจินั้นจะต้องมาจบนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้เอาเป็นแค่ช่วงท้ายนะไม่ใช่ไอช่วงยืดยาวก่อนหน้านี้นะครับที่มีทนายนะครับฮิกุรุมะมานะครับหรือใครก็แล้วแต่ตัดตรงนั้นออกไปเลยตรงนั้นเนี่ยควรไปใส่ช่วงต้นถ้าเป็นแบบนั้นผมว่าไอเรื่องที่ทุกคนนั้นดราม่ากันนะครับหรือบ่นๆกันเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารไอเรื่องตอนจบมันไม่พีคเนี่ยผมก็จะเข้าใจนะว่าเออถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะพีคมากยิ่งกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความพีคของมหาเวทผนึกมารนั้นมันดันไปลงนะครับตรงที่โกโจหมดแล้วอีกทั้งนะครับมันมีเรื่องราวหลายเรื่องราวแล้วกันนะครับที่ถูกปูมาแต่มันก็ยังดูไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่หรือนะครับมันอาจจะเป็นการเคลียร์โดยอาจารย์เขียนให้มันเคลียร์แต่มันไม่เคลียร์สำหรับคนดูเช่นอ่าอย่างเจ้าเคนจาคุอย่างเงี้ยเคนจาคุนั้นมันมีแผนมาเป็นพันปีใช่ไหมมีการทดลองนะครับในการสร้างเด็กมาอย่างยูจิอะไรมากมายแต่ปรากฏว่าเคนจาคุนั้นก็ด้องไปอย่างง่ายดายเลยซึ่งมันง่ายจริงนะกับความพ่ายแพ้ของเคนจาคุเมื่อเทียบนะครับกับสิ่งที่ปูมานะครับถึงสิ่งที่พี่แกนั้นพยายามทำมากว่าพันปี ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับโอ้โหมันปูมาขนาดเนี้ยมันเป็นวัตถุดิบที่น่าเสียดายมากๆเลยสำหรับเจ้าเคนจาคุคือทุกคนนั้นไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเคนจาคุจะต้องเก่งจะต้องเทพแต่มันควรจะมีอะไรที่มันดีมากกว่านี้กับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับอ่ะจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เข้าใจหรืออ่ะช่วงตอนจบของมหาเวทผนึกมารละกันที่เราจะเห็นว่านะครับสุคุนะนั้นถูกยูจิจัดการซึ่งโดยส่วนตัวนะผมว่ามันก็พอ make sense อยู่ตรงที่ว่านะครับสุคุนะสู้มา สี่สิบห้าสิบ ตอนถูกบั่นทอนพลังมาตลอดเรื่อยมาเลยนะครับแต่นะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าใส่มาคือการที่สุคุนะนั้นสามารถใช้สายเวทย้อนกลับได้ใช่ไหมโอเคสายเวทย้อนกลับนั้นมันเป็นสิ่งหรือความสามารถที่คนในมหาเวทผนึกมารที่มันเก่งๆมันสามารถใช้ได้นะครับแต่ไอสายเวทย้อนกลับนั้นมันดันสามารถย้อนกลับได้นะครับด้วยเงื่อนไขที่มันง่ายเกินไปนะครับคือเป็นการย้อนกลับมานะครับโดยพลังค่อยๆฟื้นฟูโอเคมันยังดีนะครับที่มีการติดบั๊กเอาไว้ว่าค่อยๆฟื้นฟูแต่ไอตอนหลังเนี่ยมันมีนะครับเกี่ยวกับการใช้ประกายทมิฬนะครับพอแบบว่าสุคุนะใช้ประกายทมิฬหรือยูจิใช้ประกายทมิฬปั๊บนะครับมันทำให้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาจากการฟื้นฟูนะครับด้วยสายเวทย้อนกลับของสุคุนะนั้นเนี่ยมันช้าใช่ไหมเพราะพี่แกนั้นถูกกดมาโดยตลอดเลยมันกลับกลายเป็นว่าพอติดประกายทมิฬครั้งหนึ่งสองครั้งนั้นนะครับมันเป็นการประทุขึ้นมาจนทำให้สุคุนะนั้นสามารถฟื้นฟูพลังของตัวเองได้อย่างมหาศาลและทำให้พี่แกนั้นนะครับฟื้นฟูร่างกายได้หรือแม้กระทั่งนะครับกางอาณาเขตในการต่อสู้ได้ซึ่งจุดเนี้ยผมมองว่านะครับเออมันเป็นจุดที่น่าเสียดายนิดนึงนะคือมันปูมาสักขนาดนี้แล้วไอฉากจบในการต่อสู้เนี่ยมันดันไม่พีคนะครับซึ่งผมก็เข้าใจในส่วนที่คนมองว่าไม่พีคเพราะว่าไอ้ท่าไม้ตายของยูจินั้นสรุปก็คือยูจิเป็นคนที่ใช้ประกายทมิฬได้แบบติดรัวๆเท่านั้นนะครับซึ่งมันไม่ได้มีความเป็นพิเศษละกันนะครับในตัวของเพลงของเรื่องเพราะประกายทมิฬหรือ Black Flash นั้นเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับในหลายๆตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโจเองหรือสุคุนะเพียงแค่ว่าพระเอกนั้นมันติดบั๊กโกงกว่าตรงที่ต่อยทุกครั้งแล้วก็ติดประกายทมิฬแทบทุกครั้งเลยแต่นั่นนะครับมันก็ไม่ใช่ความพิเศษเนี่ยความเป็นพระเอกของเรื่องนั้นมันจะมีความพิเศษมันจะมีความเป็นกิมมิคของตนเองที่แตกต่างจากคนอื่นไปนะครับอย่างนารูโตะนารูโตะนั้นนะครับก็สามารถใช้เก้าหางได้ใช่ไหมหรือนะครับวันพีซลูฟี่นั้นสามารถใช้พลังผลปีศาจริกะอย่างเกียร์ห้าได้มันจะมีความพิเศษของตนเองอยู่นะครับจุดนี้แหละมันเลยทำให้มันขาดเสน่ห์ไปในตัวของยูจิในช่วงท้ายนะครับและการที่สุคุนะนั้นถูกยูจินะครับจัดการด้วยประกายทมิฬนะครับมันก็อาจจะดูง่ายเกินไปซึ่งผมย้ำนะครับว่ามันไม่ได้หมายความว่าสุคุนะนั้นแพ้เร็วเกินไปแต่มันหมายความว่ามันแค่นี้เองเหรอ feel แบบว่าก็ปูสุคุนะเก่งเทพมาตั้งนานนะครับแต่พอจะแพ้อ้าวก็แพ้ไปเลยนะครับภายในตอนสองตอนคือจุดเปลี่ยนเนี่ยมันพ่ายแพ้ตรงที่ว่าโอเคเมงูมินั้นพยายามฮึดสู้นะครับโนโบระนะครับใช้วิชาตอกของตนเองตอกนิ้วใส่ของสุคุนะนะครับแล้วก็ยูจิใช้ประกายทมิฬแล้วทำให้นะครับเจ้าสุคุนะนั้นเนี่ยก็ออกจากร่างไปใช่ไหมแล้วก็จบด้วยความพ่ายแพ้ไปแบบง่อยๆแล้วก็อุราอุเมะนะครับศิษย์ข้างไข่นะครับเป็นผู้หญิงข้างไข่ของสุคุนะเนี่ยก็อวยสุคุนะเหลือเกินนะครับว่าเก่งว่าเทพและยิ่งตอนท้ายเนี่ยน่าตบปากด้วยนะก็คือบอกแหละครับว่าพวกของพระเอกนั้นโชคดีแล้วนะครับที่อยู่ในยุคนี้ยุคที่นะครับสุคุนะนั้นไม่มีร่างต้นของตนเองจึงทำให้พวกพระเอกนั้นชนะคือถ้าสุคุนะมีร่างต้นของตัวเองเมื่อสักพันปีก่อนพวกพระเอกนั้นเนี่ยไม่ชนะแน่นอนและก็อุราอุเมะที่ต่อสู้กับฮาคารินะครับมาพักใหญ่ตั้งแต่ต้นและแต่ปรากฏว่าอ้าวสรุปก็ไม่ได้สู้และสุดท้ายก็แหลกสลายไป ในพริบตานะครับซึ่งจุดเนี่ยผมก็อาจจะมองว่าเออมันง่ายเกินไปไม่ว่าจะเป็นช็อตอุราอุเมะเองนะครับหรือช็อตนะครับความพ่ายแพ้ของสุคุนะนะครับที่มันนานก็จริงนะ สี่สิบห้าสิบ ตอนแต่มันง่ายคือปูมาซะเทพเลยนะแต่พอจบปั๊บเหมือนหักเลี้ยวเลยนะครับประกาศว่าเหลือห้าตอนแล้วก็จบลงนะครับภายใน หนึ่งถึงสอง ตอนหลังจากนั้นซึ่งมันก็ดูง่ายจริงๆนั่นแหละนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ของสุคุนะซึ่งผมบอกก่อนว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบแล้วก็รักนะครับในมหาเวทผนึกมารมากๆเลยแต่ที่มาพูดหนเนี่ยไม่ได้มาพูดเป็นเพราะว่าเกลียดมหาเวทผนึกมารหรือนะครับรู้สึกแบบโอ้ยไม่ชอบแล้วไม่อยากดูไม่อยากทุกคนดูแต่ผมพูดในฐานะคนรีวิวนะครับว่าพูดแบบกลางๆเลยนะครับ feeling เสียดายแล้วกันนะครับกับความยิ่งใหญ่ของมหาเวทผนึกมารที่ตอนจบนั้นควรจะจบแบบคนพูดเยอะกว่านี้เป็นตำนานมากกว่านี้นะครับหรือเป็นภาพจำของผู้ชมได้มากกว่านี้แต่พอตอนหลังมันเละปั๊บเนี่ยโอเคนะครับมันทำให้ภาพจำของมหาเวทผนึกมารนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับเพราะจริงๆมหาเวทผนึกมารนั้นเป็นมังงะหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมเชียร์มาตั้งแต่แรกแล้วว่าโหอยากให้มัน mass เหลือเกินเพราะว่าโอกาสมัน mass ยากเหมือนกันนะสำหรับมหาเวทผนึกมารตั้งแต่แรกๆเป็นเพราะว่ามหาเวทผนึกมารนั้นเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ค่อนข้างแปลกตั้งแต่แรกคอนเซปต์ก็แปลกการอธิบายเนื้อเรื่องของอาจารย์ก็ค่อนข้างงงหน่อยๆในช่วงแรกๆนะครับและยิ่งงานแปลไทยนะครับช่วงแรกบอกเลยแย่มากๆมันเป็นองค์ประกอบรวมนะครับที่ค่อนข้างอาจจะดูไม่ดีแต่พออ่านแล้วแม่งก็สนุกเลยผมก็ลุ้นแหละครับว่าขอให้มัน mass พอมัน mass ปั๊บนะครับก็รู้สึกดีใจเด้อที่มังงะอย่างเงี้ยมัน mass ขึ้นมานะครับแต่ปรากฏว่าพอตอนท้ายเนี่ยมันดันเป็นแบบนี้ไปหน่อยนะครับซึ่งผมก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วมหาเวทผนึกมารเนี่ยแน่นอนว่ามังงะนี้ไม่ได้ถูกตัดจบแน่นอนแต่เป็นรูปแบบละกันนะครับในมังงะที่อาจารย์นั้นตั้งใจให้มันจบในรูปแบบนี้ซึ่งเชิงคอนเซปต์ในการจบเนี่ยผมชมนะว่าคอนเซปต์ในท้ายที่สุดเมื่อมีการเฉลยมาทั้งหมดโอเคมันยังเป็นเชิงคอนเซปต์ที่ดีแต่เพียงแค่ว่าเนื้อเรื่องความยาวการปูเนื้อเรื่องมาสู่จุดจบนั้นมันยังไม่ดีมากเพียงพอแต่คอนเซปต์มันดีมากๆเลยนะครับที่ท้ายที่สุดแล้วให้โนมาระนั้นเป็นคนมาตอกในการจัดการสุคุนะหรือเมงุมินั้นนะครับต่อต้านนะครับในตัวของสุคุนะนะครับแล้วก็ยูจิเผด็จศึกคือมันดีแหละด้วยองค์ประกอบคอนเซปต์นะครับของเนื้อเรื่องแต่มันไม่ดีนะครับตรงที่ว่านะครับไอความยาวของเนื้อเรื่องไอส่วนเนี้ยหรือนะครับความกลมกล่อมและการที่เป็นการเขียนอธิบายนะครับหรือปูมาเนี่ยมันไม่ดีมากเพียงพอเท่านั้นเองนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ผมจะพูดแบบนี้ผมเชื่อว่าก็จะมีส่วนคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบมันเหมือนคุณดูหนังหนึ่งเรื่องไม่มีทางนะครับที่ทุกคนนั้นจะชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่รสนิยมของแต่ละบุคคลเลยวันนี้ก็เลยทำคลิปนี้มานะครับพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารที่หลายคนมองว่านะครับมันจบง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับถ้าโดยส่วนตัวผมผมก็พูดอีกครั้งแหละครับว่าเรื่องความยาวเนี่ย สี่สิบห้าสิบ ตอนนะครับไม่ง่ายหรอกมันเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานเพียงแค่ว่าเส้นเรื่องเนี่ยคอนเซปต์มันดีแล้วแต่พอในท้ายที่สุดแล้วนะครับพอตอนท้ายเนี่ยมันซะงั้นเนี่ยเออมัน feeling แบบเอาประมาณนี้เองเหรออุตส่าห์คาดหวังไว้ในตัวของสุคุนะนะครับที่บอกว่าสุคุนะไม่เอาจริงพอเอาจริงแล้วได้เท่านี้เองเหรออะไรประมาณแบบเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าเสียดายเท่านั้นเองนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วมหาเวทผนึกมารนั้นผมก็คิดว่านะครับพอมันจบลงอย่างบริบูรณ์ผมก็เก็บครบอยู่แล้วแหละสำหรับมังงะนะครับก็คงจะกลับมาอ่านใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ feel อ่านรวดเดียวเลยถึงตอนนั้นอาจจะตกผนึกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารและทุกคนคิดยังไงบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ